ครับพี่น้อง เป็นเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยเลเพลิน OFFICIAL นะครับผมมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
อำเภอตาคลี
มาฮอดแล้วครับพี่น้อง
จังหวัดนครสวรรค์ครับ มาฮอดหม่องกับการแสดงแล้ววันนี้ ว่างเปล่าครับวันนี้
โอ้โห
ว่างเปล่าเลยนะครับ
สุดยอดครับ โอ้
เอา
อีแม่ FC เพิ่นคือมานั่งถ่าตะเวนเนี่ย
เขาก็มาขายของหาม
โอ้ติบ่แม่น
พูนพูนไปจอดพูนจะไปจอดไกลคนหลาย
โอ้
อ้อ
ด่ากันแล้วเด้พ่อว่าไง กูเนี่ย มาฮอดจอดถึงแล้ว
มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับ เบบี้
ว่าอยู่พอกันใช่นะคือบ่เฒ่า
ดึงเบรกมือแหน่ บ่ต้องฟ้าวดอก ได้ถ่ายอยู่ดอกคลิปหั่น ถ้าไปนอนไสบัดนี้เบียร์
เพราะว่านอนวัด วัดอยู่ตรงข้าม
โอ้ ดูดีมากเลยครับ
แต่ว่าในงานในนี่นอนบ่ได้เลย มันบ่มีห้อง ข้างๆ ก็มีแต่ห้องน้ำไม่พอ
ฮะ ก็สุดยอดแล้วเนาะ
อำเภอตาคลี นครสวรรค์ ช่องแค นี่ฮาเลมอะไรนะคะพี่น้อง
ไป ไปแล้วพี่น้อง เอาซุมอื่นพาไปใส่หมด พอดีไปใส่
พุ่นเขาจะไปนอนวัดเบิด
ไปกลับรถพุ่นบ่
แม่นไปกลับรถ
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับพี่น้องครับ
โอ้ ของแท้ครับ เฮงเฮงปังปังรวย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  กดแม่ งานอะไรเนาะ งานอะไรแม่คืนเนี้ย งานอะไรคืนเนี้ย อ๋อ
ประหยัด
จะเป็นวิธีเนาะ
เอา
ค่าบัตรเท่าไหร่ทีนี้ 120 โอ้
หน้างาน 120 นะครับ 120 กับ 120 แล้วก็ 120
แฟนคลับ
สวัสดีครับ อาจารย์งอเต้าก็ โอ้ อาจารย์งอนี่พวงอาจารย์เดือนเพชร
คือว่าซั่น
เอากะอีหลีตัว บ่ฮู้จักเด้นี่ บ่ฮู้จักเด้
ครับ จากใจผู้จัดครับ
คนเฮ็ด
คาดว่าน่าจะเต็มที่ไหม
คนเฮ็ดผลงานเพลง
น่าจะได้อยู่นะ เราลองไว้ประมาณสัก 10,000 คน
10,000 คน
10,000 คน
ให้ปังไปเลย
เออ
คนจัดก็อยากได้เยอะๆ เนี่ย
โซนนี้ FC ทางตาคลี อะไรนะ สิงห์บุรี
ครับ
โซนนี้เนาะ
ลพบุรี
ลพบุรีอีก
ตรงนี้อยู่กลาง
อันนี้อยู่เซ็นเตอร์ตรงกลาง
ใช่
คาดว่า 10,000 คน
อำเภอสุดท้ายของจังหวัดนครสวรรค์นะ ที่จะติดกับสิงห์บุรี
สิงห์บุรี
ลพบุรี
เขตติดต่อลพบุรี
ชัยนาท
ชัยนาทด้วย
เพชรบูรณ์
สิงห์บุรี ชัยนาท
ดีไม่ดีมาจากอยุธยาอีก
ต่อเขต
โรจนะ
ต่อของจังหวัด
มันจะเป็นเขตติดต่อของนครสวรรค์กับลพบุรีไง
ครับ นี่นะครับ
ลพบุรีสิงห์
จากใจผู้จัดวางไว้ว่า 10,000 คน สถานที่ตรงนี้
ผมว่าหลายๆคนนะ
นะ
9:29ไหว้เนี่ย
อืม
สว่างไหม
ก็แจ้งครับ
สอดแจ้งเหรอ
ก็แจ้งครับ
อยู่วางไว้ว่าสอดแจ้งเนาะ
ใบอนุญาตแจ้งครับ
พอนก็ไปรบกวน
สอดแจ้งครับงั้นพรุ่งนี้300 300กว่าโลครับ
276โล
ฮะ
276กิโล
อ๋อ276โอ้ก็โอเคอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่ไกลดิ
ใครแน่ก็มือ360กว่า
ที่พอใช่ขาหลีบลงหลีบลงเลยมื้อนั้น
เตะปากคนไหนเนี่ย
สำหรับกันน้องๆ
กูขาลีบแต่ว่ามึงหัวลีบลงลีบลง
แปลก
ฮะ
หัวย้องอีกต่างหาก
หัวย้องจังหากผมหยิกไหม
ซื้อไว้เด้อพี่น้อง
ไม่เป็นไรหรอกตรงอื่นรีบมาให้ใจให้ท้องมันตรง
เออขาลีบแต่ว่าท้องมันไม่รีบอ่ะ มันกินอิ่มนอนอุ่นอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่ได้นอนคอแต่โทรศัพท์น่ะ
กินอิ่มนอนอุ่นมันวะ
คุณมันวะ
เออคุณแล้วอัน
กระเป๋าก็ตุง
ปีนี้บอสก็ออกรถบัสให้ตั้ง4คันติดแอร์ทุกคัน
เออ
บัดที่นี่มันมาจาก
อีเบอร์อีเบอร์รถก็หัวอีเบอร์
แต่ว่ารถคันแต่ว่ารถติดไฟกี้เลยไหม
แอร์พังทุกครั้งเลยมัน
แล้วเราก็จะไปวัดครับ
กินอิ่มนอนอุ่นเนาะเดี๋ยวคิดกันดีแหละคนกิ้งลูก
เดี๋ยวแม่เราไหวซิ
ที่นี่
มาจ้องบอกหัวหมู
ถ้า
ผมกินของเส้นไหวไม่ได้
ที่นี่หลวงพ่อพรหมนะ
ครับ
ไปไหว้หลวงพ่อพรหมเลยก็ได้
ฝั่งตรงข้ามเหรอ
จากวัด
ทางเขาทางไหนเนาะบัดนี้
อ๋อวัด
พ่อพรหมแบบว่า
ไอ้
ศักดิ์สิทธิ์
ห้องน้ำที่วัดนี่นะผมห้องน้ำอาบน้ำเนี่ยตรงข้ามเนี่ยมองเห็นเลยนะ
อ๋อ
อันนี้คือวัดหัวเขาแต่วัด
มีชุดแรกที่มาถึงอ่ะไป
ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
ตรงไหนครับ
พวกออสพวก
วัดที่
ใช่ใช่ใช่เอาโฟนเนอร์มา
ให้ไปนอนฝั่งนู้นเนาะ
ฮัลโหลครับพี่ใหญ่
เออเมื่อวานนี่เห็นอันไดมอนด์มานอนนั่นแม่นบ่
แม่มารอ
บ่น่าเชื่อว่าน้องไดมอนด์จะมานอนหลัง
เฮ้ยบังงอมานี่
เฮ้ย
แม่แล้วมาหาตัวมานี่เออนี่เอาไปเป็นลูกเขยหน่อย
นี่แหละครับเนี่ยทีมเนี้ยแม่ยกมาจาก
พ่อบอกว่าขายออกแล้วพ่อ
อ๋อไม่ยกคนเช้ามา
ไม่แม่ยายแล้ว
นี่แหละครับพระเอกหมอลำนี่คนนี้เลย
เรื่องยังครับเรื่องยังรับเรื่องไหน
เงาะเกี้ยวสาว
กินมาท่าน
พระเอกเงาะเกี้ยวสาวนี่
ปล่อยปู
ตอนนี้ยังไม่ถอดรูปเดี๋ยวรอขึ้นเวทีเขาจะถอดรูปให้
เอ๊ะคนนี้คนเมื่อเช้านี่เปล่าเนี่ย
ใช่
คนใช่คนเมื่อเช้านี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวแม่รอดูตอนเขาขึ้นเวทีเขา
ถ้าขึ้นเวทีอะแม่ก็จะไปส่องเอ๊ะใช่คนเมื่อเช้าหรือเปล่า
ปวดขี้วะ
ก็แม่
อันนี้เขามาแบบเงาะยังไม่ถอดรูป
อันนี้ไม่ได้ขนาดว่าได้ถอดด้วยคันขย้อนสิถอด
มาในร่างเงาะป่า
คนคิงลูกครับ
ขึ้นเวทีปุ๊บ
ปวดขี้ครับ
ทันที
อาจารย์มันยังไปไกลๆมันสิได้คนหลายๆอะไรอะไรโอเคเดี๋ยวยังเข้าไปอีกเออ
เอาคนละ action เด้อ
โอเค
เอา action ไหนแล้วมาตรงนี้มาใกล้ๆแม่ดิ
เออเออ
เออมานี่
เออเออเออเห็นไหม
มาตอนเย็น
บ่ผ่านได้นี่บ่ผ่านได้นี่บ่ผิด
เออตอนเย็นมาใหม่เด้อมาเจอนางเอกอุ๋งอิ๋งมานี่
แต่ว่าทางนี้เพิ่นคือบอกบ้านเฮาได้เอาทางที่นคร
มาร้อยเอ็ด
โอ้นี่คนร้อย
อันนี้ก็
คนร้อยเกิน
ไปร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ด
อีแม่คนใดอยู่ร้อยเอ็ด
อำเภอหยังแม่อำเภอหยัง
คนไทยอยู่ร้อยเอ็ดเด้
นี่อยู่ใกล้บ้านผมเลย
ผลทอง
พ้นท้องแม่วันดีโพไซเอาอยู่บ้านไหน
ผมอยู่อำเภอจตุ
เออแต่
คน
บ้านพ่อคนท้อง
บ้านบ่
โอ้ยอันตำบลอันเอียงของ
อีเกือบ
โอ้อยู่ใกล้
อีกเกิ่งมาแต่จะอีก
พี่ดาวครับไปเนาะคนใกล้บ้านแต่ก่อนนั่นนะ
ที่นี่เนี่ย
อ่ะขอบคุณกำลังใจ
ไม่ต้องกลัวไม่มีเพื่อนไม่มีหมู่
แสดงว่านี่เป็น FC พระเอก
ดีแล้วใช่บ้านบ้านคนละเห็นแต่ไหนเนี่ยคนละเห็นความนั่น
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องว่างเปล่าครับวันนี้ครับสวัสดีครับ